ไป ไปซื้อรถอีกนะ
ลีซิก ลิปซิก
เลิกงานคลิกจ็อบก่อนขี้เกียจ
พี่เกียจวิ่ง
ซ่อมรถ
อ๋อพี่เกียจซ่อม
วิ่งวิ่ง วิ่งตอนไหนก็ชนตอนนั้น
อืม
วิ่งงานคลิกจ็อบรอดตลอด
<laughs> ไม่ต้องซื้อรถแล้วอย่างนั้น
เอารถตัวเองไปอ่ะ
เดี๋ยวเอารถผมผมไป
อืม เออถ้าได้ถ้าได้ก็ดีเหมือนกัน
กำลังวิ่งไปรับงานเนี่ยอยู่ตรงใกล้ๆไอ้นี่เลย ใกล้ๆตรงประแจ
อ่ะ มันวับไป
ลิปซิก
มีข้อผิดพลาดนี้ เดี๋ยวรอโควิดรับงานแล้วค่อยวับไป
อ่า
ได้ อืม
ติดไฟแดง คุ้มอ่ะไอวิโก้นี่คุ้มมากตอนนี้ เอา
<laughs>
โห เจอพ่วงยาวสองอัน เอ๊ะอันเดียวเนี่ยวะ
เอาอันเดียวไปได้ แต่ถ้าเป็นขับรถจริงๆอ่ะขับพ่วงยาวสองอันมันน่าน่าจะได้เยอะกว่าพ่วงเดียวเนอะ
เออ <laughs> โคตรลื่นถนน
<laughs>
พ่วงสองอันมันต้องไปต้องไปสอบเพิ่ม
อืม
skill ต้องใช้เอ่อใช้เงินเงินในการลงทุนเยอะกว่า
อืม
โอเคผมกดรับงาน เรียบร้อย เฮ้ย
เราไปได้ไหม เราได้ การซ่อมรถ อืม กดซ่อม แปดไมล์
อันนี้เป็นขนสัตว์นะ
อืม
ขน
ออกมาชน
ขนวัว
อืม เออทำไมคนวัวมีมีแต่คนวัวคน คนม้ากับคนหมูไม่ไม่ค่อยเห็นนะ
อืมมันมีวัวกับหมูสองอย่าง
ไม่มีอย่างอื่นนะ
แปะเข้าไป อันนี้ฟรีสามชั่วโมง
อ่า มีรถกี่คันตอนนี้
มีอะไรนะ
มีคันเดียวเหรอ
มีคันเดียวหมายถึงพ่วงใช่ไหมมีพ่วงเดียว
ไม่ใช่รถอะมีมีรถกี่คัน
อ๋อรถเหรอ รถในบริษัทมีคันเดียวเองตอนนี้ แสนแปดยังไม่พอเลยปลดล็อก ปลดล็อกรอบแรกใช้แสนแปด อันนี้มีประมาณแสนหก
อืม
จนจัด <laughs> จนจนสุด
ซ่อม ซ่อมเมื่อกี้ เสียไปประมาณสองหมื่น แข่งกัน
งานนี้ได้อีกหมื่นสี่นะหมื่นสี่ก็ ก็ยังไม่ถึงแสนแปดอยู่ดี ประมาณแสนเจ็ด
อืม
อ๋อนั้นอันนั้นรถแบบ รถบริษัทนี่ใช่ไหมคันนั้น
อันนี้ไม่ใช่ครับรถผมเอง
อ๋อ เอาไปยืมพนักงานขับเหรอคันนี้
ไม่ใช่ครับผมผมผมเอาคันเก่าให้พนักงานอะซื้อคันใหม่มา
อ๋อ
ขับ
ขับคันใหม่แทน
อ่า
แต่แต่คันเก่าแต่งเต็มกว่าใช่ไหม
อืมเต็มกว่าอันนี้อันนี้ยังไม่ได้แต่งเลยแต่งแค่ล้อ
อ๋อ
อ่าไปเลยครับ
บาย
พนักงานผมขี้เกียจ ขี้เกียจเปิด ประตู ช้าจัง
น้ำหนักห้าหมื่น ห้าหมื่นหนึ่งได้อยู่นะ หนักอยู่นะ วิ
ยี่สิบสามตัน
เออ
เออ น้องทำไมตัดหน้ากัน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืม อันนี้ต้องนอนหรือต้องเติมน้ำมันไหม
อ่าไม่ต้องเติมครับเต็ม
โอเค
ไม่ต้องเติมไม่ต้องนอน ส่งส่งถึงมันน่าจะพอดีมั้ง จริง อืมอืม ไม่เคย เออทางนี้ไม่เคยมา
ซ้ายว่าง
เส้นทางนี้ไม่เคยมาไม่เคยมา อ่ามีรถเก๋ง รถ
ผมไป Explorer สีเทาซัดเลย
อืม สิบสองเกียร์ก็ดีเหมือนกันนะ
คุณรุจิน เหยียบได้เท่าไหร่อันนี้
ยังขึ้นอยู่เรื่อย
ขึ้นได้นะ โอเค ผมก็สิบสองเกียร์คันนี้
ๆหกสิบ อ่าไว้แชท อ่ามาก็ปิดเสียงตรวจ เจ็ดสิบสี่ สิบสองเกียร์ตันละ
อืม
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าโอเค มันมาน่าจะน้อยนะเพราะว่าผมไม่ไม่แต่งเลย
ไวช็อต
ซื้อมาสด
เทสเครื่องเมื่อคืนแล้วครับลื่นๆเลย
อ๋อ ลื่นๆเลยเอาแล้ว ได้เล่นยาวๆอย่างนี้
ๆอืม
ต้องจัดแล้ว
อืม ตอนนี้ลดราคาอยู่
เออห้าศูนย์หกศูนย์สบาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตั้ง scaling
อืม
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไป frame rate ก็แล้วแต่เราชอบ คือ frame rate เราไม่ต้องเปิดสุดก็ได้นะ <laughs> เอาแล้วแต่เรารู้สึกว่ามันมันโอเคอะ
อืม อืม
ของผมหกสิบก็เหลือๆแล้ว แต่ถ้าปรับเกินนั้นมันก็ run ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะเปลืองการ์ดจอโดยเปล่าประโยชน์
ไม่ต้องไม่ต้องสวยมากก็ได้นะโอ้โห
อืม
โอ้ใหญ่ชน
ไวช็อต ปรับแสงแทนตาเลยครับเมื่อคืน
เออ
ใหญ่ชนท้าย
เออเปิดเปิด เอ็ม เอส ไอ ขึ้นมาด้วยเทียบนะ เอ็ม เอส ไอ เปิดขึ้นมาแล้วก็รันดูว่ามันกินเท่าไหร่อะ ผมว่าแม่งแบบชิลมากอะ เย็นเย็นคูลคูล วิ่งสบายนะภาพสวยด้วยอย่างนั้น ซื้ออันอันนี้คือเอาไว้ที่ร้านหรือเอาไว้เอาไว้ที่บ้านครับ
โอ้
ไวช็อต ไว้ที่บ้านครับ
อ้าว <laughs> เอาวะ อย่างนี้ก็ยาวๆแล้ว โตยุงโตลุ่งยันหว่างแน่ แต่มันก็ คอมมันแรงก็ทำให้เล่นง่ายด้วยนะ กระตุกน้อยลงรับรองว่าขับดีขึ้นเยอะ มีส่วนเยอะ
ไวช็อต โหลดเกมยันตี สาม
<laughs> เออ ต้องหาเกมแรงๆเล่นแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามีพวก frame gen หาพวกแบบ DirectX สิบสองพวกเนี้ย ภาพมันจะสวยแล้วก็บางบางตัวที่เป็น DirectX สิบสองอ่ะมีโอกาส มีโอกาสที่เกมมันจะรองรับ frame gen ด้วย แต่จริงๆห้าศูนย์หกศูนย์ ถ้ามี Multi Frame Gen นี่คือแบบคุ้มเลยนะ เกมไหนรองรับ Multi Frame Gen นะเยี่ยมเลย
สี่ศูนย์หกศูนย์ก็น่าจะปรับได้ประมาณสี่ร้อยอยู่นะ
อืม ในที่ผมเล่นอยู่ก็สี่สิบ ก็ได้อยู่นะ แต่ผมปรับแสงลง
อ่า
เอ้ยปรับไอเนี่ย ปรับเงา ปรับเงาออก แล้วก็ปรับ frame rate เป็นห้าสิบ พอรู้สึกห้าสิบกับหกสิบก็มองไม่ค่อยเห็นความต่างเหมือนกัน
ไวช็อต
อืม
เอาไว้ขับรถอย่างเดียวกอไก่นิคหิปใบไม้ดูหนัง
เออ
ห้าสิบห้า
โหถ้าถ้ากดดูหนังแล้วไอ้การ์ดจอแม่งกินเปอร์เซ็นต์เดียวมั้งถ้าดู YouTube ดูหนังทั่วไปนะ เออแม่งใช้พลังแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอะ ส่วนใหญ่มันประมวลผลเกมนี่แหละใช้เยอะ
ขายทิ้ง ขายทิ้งเลย
ฮะขายเครื่องใหม่ทิ้งเลยใช่ไหมคุณอทินบอก
อืม ขายเครื่องใหม่ทิ้งเลย
<laughs> เอามา ทดลองใช้แล้วขายทิ้งเลย ดีแล้วดีแล้วเอาขายทิ้งต่อเลย
แค่ลองดูไม่ใช่เหรอ
เออ เยี่ยมเลยเนี่ยเดี๋ยวคุณนุกมาขับเมื่อไหร่นะรับรองผมว่าพลิ้ว
อืม
พลิ้วแน่ รอรอเกมนี้มันอัปเดตเป็น DirectX สิบสองนั่นแหละ
อืม
มันจะได้เป็นเต็มประสิทธิภาพมากกว่านี้
ใหญ่ ช่วงท้ายนี้ไปเยอะเลย ไปประมาณสี่สิบสี่สิบห้า
ไวช็อป กำลังหาดูชุดพวง
เอาว่ะ ต้องพวงแล้วเหรอโอ้โห สุดยอด พวงต้องมา อย่าลืมไม้ด้วยนะไม้
อืม
<laughs> ไม้ต้องมาก่อนพวง
อืม สามสิบเอ็ดไมล์
ไวช็อป เกมร้อยกว่าบาทแบบคุณน็อตอีกละ
<laughs> อือหือเกือบชนมัน เกมร้อยกว่าบาทแบบคุณน็อต อุ๊ยชนป้ายล้ม คุณน็อตนี่โทโทรศัพท์อยู่คุณน็อต
ไวช็อป เกมร้อยอุปกรณ์เป็นหมื่น
เออ เกมร้อยบาทดูก่อนเป็นหมื่น เชียร์ไปเชียร์มาเดี๋ยวก็ครบเซตแล้วล่ะ
อืม
คุณน็อตนี่แก แกให้ผมซื้อทุกวันแหละพวงมาลัยเลย <laughs>
อืม
แต่ถ้าเล่นขับรถอย่างเดียวก็น่าซื้อนะมันไม่ต้องถอดไง
อืม
เออ
ถ้าเล่นหลายเกมก็ต้อง ก็ต้องดีก็เล่นได้อยู่นะแต่ว่าต้องมีขาตั้งอะไร
เออต้องมี
ขยับที่หน่อยให้มันขับขยับที่ได้หน่อย
ใช่
เหมือนผมอะผมหยิบกับโต๊ะคอมอะมันไม่ต้องเอาออก ถ้าอยากเล่นก็ขยับคอมมา
เออนั่นแหละ
ไวช็อป สั่งลำโพงมาใหม่วันนี้ลืมสั่งไมค์อีก
อ้าวอีกแล้ว ไม่สำคัญกว่า <laughs> ลำโพงทีหลัง โอ้ไม่สำคัญกว่าลำโพงอะ ไม่ต้องมาก่อนนะครับไม่ อุ้ย ไม่มาก่อนเลยครับ
อืม ยังไง
อืม
ไม่ไม่ไม่
ฮัลโหล
สวัสดีครับมาไงคุณน็อตโทรเสร็จแล้ว
อ่า
เนี่ยคุณน็อตเอ้ยคุณนุกซื้อมาลืมลืมซื้อใหม่อีกแล้วซื้อลำโพงมาแล้ว
ไอ โอ้โห เขาก็เตือนกันพิมพ์เตือนกันละลืมไปหมดบอกไม่ไม่ไม่
เออ จะซื้อลำโพงจะซื้อพวงด้วยตอนนี้แต่ลืมซื้อใหม่
เฮ้ย
อืม
จะหวดพวงด้วยโอ้จะเอาอะไรก็เอาไปเอาไม้ก่อนตอนนี้
เอาไว้ก่อน
ไม่มีไม้คือเนี่ยตัดเลยตัดออกจากกองมรดกเลย
อืม
เออ โอ้คุยไม่ได้เลยไม่มีใหม่จบเลย
เออ
ต้องอาศัยนี่แหละอาศัย YouTube อ่านให้ฟังเลย
เออโอ้ตายแล้ว
อาศัยบอทเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเงินเลย
เอ้ย
<laughs> อาศัยบอท
วันนี้ วันนี้วันนี้ไลฟ์มีคนดูตั้งตั้งสี่คนเนี่ย
โอ
สงสัย้โคโค่ละหนึ่งแหละนุกละหนึ่งแหละอีกสองคนนี่ใครวะ
โคโค่เออ นั่นเด็ โคโค่กด refresh รัวๆเปล่า
เออ เด้งดึงเด้งดึงเลย
เออ
โอ้หมดเด้งดึงเด้งแล้วเอารถเกือบไม่อยู่เลยอะ
ใช่